สวัสดีค่ะทุกๆคน Aey Am Thai Channel ค่ะ วันนี้เอจะมาชวนเพื่อนๆทำแหนมคลุกค่ะ ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเป็นเมนูที่ชื่นชอบของใครบางคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการทำแหนมคลุกกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เอก็จะใส่ข้าวเจ้านะคะลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวขูดค่ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ แล้วก็มีพริกแกงค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานิดหน่อยค่ะ แล้วเพื่อนๆก็คลุกให้เข้ากัน แล้วปั้นให้เป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะคะ แล้วเรานำไปทอดค่ะ หลังจากที่ทอดเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของเราก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ส่วนแหนมนะคะ เอได้ทำไว้แล้วนะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำแหนมคลุกกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เอก็จะบี้ข้าวทอดนะคะ ที่เราทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วอะให้มันเป็น ให้มันเป็นแบบบี้ให้มันแตกออกจากกันนะคะ ตาม ตามที่อยู่ในคลิปเลยนะคะ วันนี้เอจะใช้ข้าวทอดสองก้อนนะคะ กับแหนมหนึ่งก้อนค่ะ แล้วก็จะมีพริกที่อยู่ในแหนมนะ เพื่อนๆก็ซอยให้เป็นชิ้นๆได้เลยนะคะ ซอยพริกแล้วก็หอมซอยค่ะ ตามด้วยพริกป่นนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวนะคะ ซึ่งแหนมเนี่ยเราจะทำเปรี้ยวอยู่แล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆชอบเปรี้ยวมากเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะบีบน้ำมะนาวลงไปได้ค่ะ น้ำตาลน้ำปลาแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในส่วนตัวของเอเองอ่ะ เอก็จะทานแค่รสชาติของข้าวทอด แหนม พริกป่น หอมซอย แล้วก็โรยด้วยถั่วลิสงนิดนึง แค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งวันนี้เอลืมซื้อมาก็คือขิงซอยนะคะ ถ้าเพื่อนๆใส่ขิงซอยลงไปด้วยก็จะมีรสชาติที่อร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ หลังจากที่เราใส่เครื่องปรุงทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ เราก็คลุกแหนมให้เข้ากันค่ะ คลุกแหนมให้เข้ากันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆชอบรสชาติแบบไหนเพื่อนๆก็ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเสิร์ฟกันค่ะ ผักสดที่เราจะเสิร์ฟพร้อมแหนมคลุกในวันนี้นะคะ ก็จะมีใบชะพลูกับผักสลัดนะคะ ซึ่งเราจะใช้ในการห่อแหนมเวลาที่เราจะรับประทานค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้ามีขิงซอยใส่ขิงซอยลงไปด้วย แล้วก็ถ้ามีถั่วลิสงคั่วก็ใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปด้วยได้นะคะ แล้วก็ใครจะชอบหอมซอยหรือว่าจะใส่ผักอย่างอื่นๆลงไปด้วยก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ แล้วเวลาที่เราจะรับประทานนะคะ เพื่อนๆ เราก็จะใช้ใบชะพลูหรือว่าใบผักกาดหอมนะคะ มาห่อกับ แหนมคลุกที่เราทำไว้ค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบรับประทานแหนมดิบนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะนำแหนมนั้นนะคะ ไปทำให้สุกก่อนโดยการย่าง นึ่ง หรือว่าเข้าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าสำหรับเพื่อนๆบางคนที่ชอบทานแหนมที่ สดๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนำมาคลุกได้เลยค่ะ สำหรับการทำแหนมคลุกของเอในวันนี้นะคะ เอก็ทำเพื่อที่จะ ทำตามออเดอร์ของลูกค้านะคะ ซึ่งในแต่ละออเดอร์เนี่ย เอก็จะมี ข้าวทอดนะคะ ให้ลูกค้าสามก้อน แหนมหนึ่งก้อน แล้วก็ ถั่วลิสงคั่วหนึ่งถุงนะคะ เพราะว่าส่วนประกอบอื่นๆเนี่ย เอเชื่อว่าลูกค้าเขาสามารถที่จะหา เพิ่มเติมได้อยู่แล้วนะคะ และเวลาที่เอจะแพ็คส่งลูกค้า เอก็จะแพ็คส่งในรูปแบบนี้ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ